วันนี้นะคะมิ้นจะชวนมาทำเมนูที่บอกเลยว่าทั้งง่ายแล้วก็ยังดีต่อสุขภาพที่สำคัญรสชาติแซ่บมากๆค่ะ และเมนูของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นปลานึ่งกับผัก แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเต้าเจี้ยว ก่อนอื่นเลยในส่วนของผักนึ่งนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยตามใจ ล้างหั่นเตรียมให้เรียบร้อยแล้วพักไว้นะคะ และในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ จะใช้เป็นขิงอ่อนนำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะตามด้วยพริก ซอยเตรียมให้เรียบร้อยเลยค่ะ และน้ำจิ้มของเราในวันนี้นะคะ มิ้นจะใช้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดตราหอยนางรมรสจัดจ้านแซ่บจี๊ดทุกคำแล้วก็จะตามด้วยเต้าเจี้ยวค่ะ ใส่ลงไปในน้ำจิ้มซีฟู้ดตราหอยนางรมได้เลย แล้วก็ตามด้วยเครื่องที่เราซอยเตรียมไว้ เสร็จแล้วก็จัดการคนส่วนผสมให้เข้ากัน ก็จะได้น้ำจิ้มซีฟู้ดเต้าเจี้ยว และในส่วนของปลานะคะ วันนี้มินเลือกใช้เป็นปลาทับทิม เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนชนิดปลาได้ตามใจชอบทำความสะอาดบ้างตัวปลาให้เรียบร้อยจะได้สุกง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วจัดเรียงปลาและผักลงในถาดที่เราจะเตรียมตัวนำไปนึ่งนำขึ้นนึ่งใช้ไฟแรงในการนึ่งนะคะ มินจะใช้เวลาประมาณ 15 นาที ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับขนาดปลาและขนาดของผักเราด้วยนะคะ พอครบเวลาเราก็จะได้ผักนึ่งและปลานึ่งสีสวยๆที่สำคัญเป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเต้าเจี้ยวที่ทำง่าย ด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดตราหอยนางรมรับรองว่าเด็ดทุกคำค่ะ